Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามี Toyota BB มานำเสนอกันนะครับ คันนี้เป็นตัว 2011 นะครับของแต่งเทพทั้งคันครับ นี่เป็นรถหายากนะครับมีแค่ 15 คันในไทยครับ 1,500 คันทั่วโลกนะ ตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็ลองติดต่อไปดูนะฮะราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 659,000 บาทนะครับ 659,000 บาทนะใครที่ชอบเล่นรถแนวนี้ก็ลองไปดูนะครับ ถ้าเป็นรถนำเข้าใหม่ๆนี่ก็คงเป็นล้านนะครับอันนี้ก็ราคาถือว่าไม่แพงนะครับ ใครสนใจก็ลองทักไปนะครับมาดูรายละเอียดกันคร่าวๆนะครับเพราะว่า ค่อนข้างเยอะครับของแต่งคันนี้เพียบเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญรถจดทะเบียนเป็นป้ายดำนะครับโอนได้ทุกขนส่งนะครับ 100% นะครับคันนี้ รถคันนี้สีเหลืองเดิมนะครับบอดี้เดิมทั้งคันครับไม่เคยชนครับ ของแต่งแท้ทั้งคันนะเครื่องยนต์ก็เป็น 1,500 ซีซีเบนซินนะครับ นี่ เกียร์ออโต้ครับเลขไมล์ก็ 70,000 กว่าโลครับผม เบาะเป็น Recaro ครับตัวตะข่ายเหลืองนะเป็นของแท้นะครับพวงมาลัยโมโม่แท้ ล้อก็เป็นขอบ15ครับลายกล้วยแท้วานาตาเบ้นะครับ ออฟลึกสุดครับ ปั๊มหน้าแต่งนะครับ โช้คแต่งสตัดปรับเกลียวนะครับ เป็นตัวแท้ญี่ปุ่นครับตัวท็อป ปรับได้3จุดครับผมท่อแต่ง ไฟหน้าไฟท้ายแต่งครับ กรองอากาศแต่ง HKS ครับผม มีค้ำโช้คหน้าหลังครับเกวัดต่างๆเพียบเครื่องเสียงนี่เป็นชุดเต็มครับผม หลังคามีซันรูฟมูนรูฟนะครับม่านไฟฟ้า แล้วก็มีชุดแหลกหลังคาพร้อมกล่อง ให้ด้วยนะครับตัวนี้ มี ติดอุปกรณ์มาให้พร้อมครับ ประตูก็เป็นเปิด3ด้านนะครับพร้อมกระบะท้าย แล้วก็กระจกด้านหลังเปิดได้นะครับ ใครที่อยากได้รถแนวๆครับไม่เหมือนใครนะก็ลองดูเจ้าตัว BB ตัวนี้นะครับ ไม่เคยเห็นเลยนะครับต้องบอกตามตรงครับปกติก็จะเป็นแบบข้างหลังก็จะเป็นตู้เรียบไปเลยนะครับตัวนี้ก็เหมือนมีที่ใส่ของสัมภาระด้วยนะครับ ก็ถือว่า แปลกหูแปลกตาเลยครับนะใครขับคันนี้ก็คงมีแต่คนมองนะครับ ข้างนอก ข้างในนี่สะอาดสะอ้านเลยนะ ใครชอบรถแนวนี้ก็ลองทักไปครับผมทิ้งลิงก์ผู้ขายไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับมีเบอร์โทรอยู่ในนั้นไว้ให้เรียบร้อยด้วยนะครับกับราคา 659,000 บาทนะครับรถสภาพก็ถือว่าค่อนข้างใหม่นะคันนี้นะ นี่ ขับเที่ยวก็ได้ครับขนของก็ได้ครับแบกบรรทุกต้นไม้อะไรประมาณนี้ก็ถือว่า เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ด้านหลังนี่เป็นคล้ายๆแคปนะครับนะ ดีครับเพราะว่ามีพื้นที่ด้านหลังนิดหน่อยนี่คือปรับ พักหลังได้นะเวลาเราแบบ ขี่ทางไกลๆอะไรประมาณนี้นะครับก็ถือว่า ปรับเบาะเอนนอนได้นะครับมันจะไม่เหมือนมิล่านะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวหลังเต็มนี่ก็คือข้อดีมันก็คือนั่งสะดวกสบายหน่อยนะครับแต่ว่าเวลาขนของ มันก็จะติดหน่อยแต่อย่างนี้ก็คือเปิดโล่งก็ได้อีกอารมณ์นึงครับแล้วแต่คนชอบนะ ยังไงก็แนะนำ ให้ไปดูตัวจริงก่อนนะครับแนะนำให้ไปดูตัวจริงก่อนก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับก่อนโอนมัดจำอะไรก็แล้วแต่ครับผมแนะนำให้ไปดูตัวจริงก่อนเพื่อความสบายใจครับไปลองขับลองเทสดูครับนะ รถ จะถูกจะแพงค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะ ก็ฝากกันไว้ครับช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะครับก็ระวังนะครับซื้อรถขายรถ กัน ทางออนไลน์นี่ก็ ระวังกันนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ